สวัสดีค่ะพบกับพี่ใบเตยนะคะ ในช่องน่ารัก Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้องใบตองไม่อยู่ก็ พี่ใบเตยนะคะ ก็จะมาทำเองเลยนะคะ วันนี้เป็นสองพี่น้องเข้าครัวนะคะ พี่เตยมาคนเดียวเนาะก็วันนี้เราจะทำเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ เป็นนี่อันนี้คือปลานะคะ ปลานิลทอดกระเทียมนะ ก็จะมีเป็นปลานิลนะ แล้วก็อันนี้คือกระเทียม ผงปรุงรสน้ำปลานะคะ ก็คืออุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ข้าวหม้อทอดก็คือง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเตรียมน้ำมันไม่ต้องตั้งเตาด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เราจะใส่ถุงมือด้วย นี่นะ ถุงมือ หรือว่าเราจะใช้มือเลยก็ได้นะคะ ก็ เราก็จะ เริ่มจากการเอาน้ำปลานะคะ ราดที่ตัวปลาเลย ปลานี้เราบั้งด้วยนะ แบบนี้นะ โอ้ มันก็จะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อปลาด้วย แบบนี้ ถูๆทาๆไปนะ อีกข้างหนึ่ง อู้เลือด ทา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  โอเค แบบนี้นะคะทุกคน เรียบร้อย ต่อไปเป็นผงปรุงรสนะคะ เราไม่ได้ใส่ เครื่องปรุงเยอะมากนะ ก็คือแค่นี้เองนะคะ ทำง่ายๆ แบบง่ายๆ ก็อร่อย โอ้กลิ่นผงปรุงรสหอมมาก โอเค หนึ่งข้างเสร็จ อีกข้างหนึ่ง โอ้ ทาไป ให้ทั่วตัวเลยนะ มันจะได้รสชาติแบบ สม่ำเสมอ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการปรุงรสปลานั่นเอง ต่อไปใส่กระเทียมเลยนะคะ เป็นปลานิลทอดกระเทียมใช่ไหมก็ใส่กระเทียม อันนี้เป็นกระเทียมที่ตำแล้วนะคะ คือเป็นกระเทียมตำแบบนี้ แปะๆลงไป ปลาทอดกระเทียมก็จะหอมกระเทียมด้วยใช่ไหมคะทุกคน น่าอร่อยนะ ใส่ลงไปเลย อีกข้างหนึ่ง แล้วกระเทียมก็จะร่วงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร แล้วก็เข้าหม้อทอดทีเดียว แล้วก็ พอเอาออกมาปุ๊บก็ค่อยเอากระเทียมมาโรยอีกทีนึงก็ได้ ร่วง นี่นะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการปรุงรสเนื้อปลานิลของเรานะ ก็ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราจะเอาหม้อทอดขึ้นมานะคะตัวนี้และก็เอาปลาใส่เข้าไปเลย ปลานิลของเรา นี่นะโอ้โห ตัวใหญ่ อันนี้หม้อของเรา 2.5 ลิตรนะ ใส่ปลาตัวหนึ่งได้ โปะกระเทียมที่เหลือลงไป นี่ โอเคเรียบร้อยค่ะขั้นตอนต่อไปของเราเนี่ยก็คือการ เอาไปเข้าหม้อทอดนะคะเราจะใช้200องศากับ20นาทีก่อนนะคะแล้วก็พอผ่านไป20นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาของเราเนี่ยจะสุกหรือยังนะคะเราอยากได้แบบว่าปลาที่มันกรอบๆหน่อยนะคะแล้วเราก็ต้องกลับด้านด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้สุกทั้งสองด้านนะคะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเข้า200องศา20นาทีกันก่อนเลยนะคะ เอาเข้าเลยนะคะ200องศาเห็นไหมกับ20นาทีจะไปโอเคอีก20นาทีเรากลับมาดูปลานิลของเรากันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคน15นาทีนะคะผ่านไป ออกมาดูนะคะก็กระเทียมของเราเนี่ยก็คือเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะจะไหม้แล้วนะคะตัวกระเทียม ตัวปลาก็ สุกนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดกรอบนะแต่ว่าเราจะมากลับด้านกันนะ เราก็จะกลับได้เลยนะคะ ตอนแรกเราไม่ได้ลองแผ่นนะคะแต่ว่าเรากลัวมันจะติด กระทะติดหม้อของเรานะคะเราก็เลย ลองด้วย กระดาษที่เราได้มาจากหม้อทอดตอนนั้นก็คือยังใช้ไม่หมดเลยนะคะก็เลยเอามาใช้เลย โอ้โห มันกลับยากนิดนึงนะ เพราะปลามันตัวใหญ่เกิน นี่นะคะข้างล่างก็คือสุกแล้วแต่มันยังไม่แห้งนะคะยังมีความเป็นน้ำอยู่ เราก็จะเอาเข้าต่ออีกค่ะทุกคนแต่ คราวนี้ เข้าไปเลยนะคะ กับอีก15นาทีเรามาดูกัน ตอนนี้นะคะผ่านไปทั้งหมดเวลาทั้งหมดเลยนะคะ ก็ที่เราทำก็คือ 35 นาทีนะคะ ตอนแรก 15 นาทีแล้ว ตอนที่หลังนะคะ ที่เรากลับด้านแล้วอีก 20 นาทีนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 35 นาที 200 องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมา กลิ่นคือหอมมากนะคะ หอมแบบทอดกระเทียม ว้าว นี่นะคะ ก็คือหน้าตาเขาก็คือสุกแล้วนะคะ แล้วก็ ดูน่าจะกรอบอยู่นะ เพราะว่ามีความแบบว่าเกรียมๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราเอาออกมาใส่จานแล้วก็มาชิมกันเลยดีกว่า ค่ะทุกคนหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ ดูนะ อันนี้คือแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีความ โอ้ กรอบไหมนะ โอ้ได้ยินเสียงกรอบเลยนะ ว้าว ข้างในคือสุกหมดแหละ นี่นะคะทุกคน เรามีข้าว ด้วย แต่ว่าเราจะลองกินแบบ ปลาเปล่าๆนะ มันร้อน มันกรอบนะคะ มันมีความกรอบอยู่ แต่ถ้าเราเอาไว้นานกว่านี้อีกเนี่ย มันจะกรอบนะคะ กรอบกว่านี้อีก แต่ว่าอันนี้ก็กรอบแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยเหมือนทอดน้ำมันเลยค่ะ คือ มันไม่ แบบนี้ก็คือไม่มีน้ำมันเลยนะคะ กรอบจริง หนังคือกรอบเลยอะ เหมือนทอดน้ำมันมากเลยอะ ก็คือ ทอดกระเทียมเนี่ยมันก็จะมีความหอมกระเทียมด้วยนะคะ คือถ้าเราทอดเปล่าๆเนี่ยมันก็จะ ไม่มีอะไรใช่ไหม อันนี้ก็จะมีกระเทียมด้วย แล้วก็คือแบบดีมาก เป็นการกินปลาทอดที่แบบคลีนๆนะคะ ก็คือปกติถ้าเราอยากกินคลีนๆเนี่ยเราก็ต้องนึ่งเอาใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราเข้าหม้อทอดนะคะทุกคน ก็ได้แบบปลาทอดเลยค่ะ 35 นาทีกับ 200 องศานะคะ ก็คือสุดยอด กลิ่นคือแบบหอมมากเลยนะคะ ก็ สำหรับเมนูปลานิลทอดกระเทียมเนี่ยนะคะ ก็คือสุดยอดมากเลยค่ะในหม้อทอดไร้น้ำมันคือ เยี่ยมเหมือนทอดในน้ำมันเป๊ะๆเลยค่ะ ไม่มีตรงไหนต่างเลยคือกรอบมาก นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ ก็คือที่เราทำก็คือวัตถุดิบน้อยมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย